สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้วันนี้ FC มาเยอะมากนะคะ มาขอพรนะคะ แม่พามใจก็พาไหว้นะคะ นี่นะคะ ก็รำเสร็จแล้วนะคะนี่
แม่นมเปรี้ยวค่ะ ดูหน้าพาไปดูน้ำเองนะคะ
รำเสร็จแล้วนะคะ FC นะคะ
รำเสร็จแล้วค่ะ
รำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แม่ๆก็มาขอพรนะคะ เยอะๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ลานองค์ปู่ปาริจิตเนาะ ก็รำเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ยายก็รำไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นะคะ นี่นะคะ มาหลายคนมากเลยนะคะ วันนี้ FC จะมาเยอะมากเลยเป็นพิเศษนะคะ น้องมนต์ได้รับของจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ โอ้โห แม่ซื้อของมาฝาก
จะเป็นเสื้อแขนยาวทั้งของหนูกับของพี่โอม หรือเปล่า
แม่ซีซื้อของมาฝาก
โชว์หน่อยสิลูก
เสื้อแขนยาว
โอ้ ยยาวจริงด้วยอุ้ยข้างล่างคืออะไรลูก
สวยมากเลย
สวยสวยสวยข้างหลังนี่ลูกอะไรโอ้โห
ตัวอะไร
มันได้นะ
ตัวอะไรไม่รู้
ยังไง
โอ้เท่มากๆเลย ใส่ไปโรงเรียนรอเลย ใส่ไปโรงเรียนรอเลย
เอาไว้
เอาไว้เหรอ
เอาไปใส่ตะกร้าที่บ้าน
โอ้
ใส่ตู้ใส่ตู้
ใส่ตู้
ไม่ใส่เหรอ น้ำมนต์ไม่ใส่เหรอ
มันเอาเสื้อ
แม่เอามาแล้วตัวหนึ่ง
เอาไม้ตัวหนึ่งมีอะไรอีกลูกมีอะไรอีกอ่ะ คุณแม่ให้อะไรด้วยโอ้เป็นถุงเลยอ่ะเอาใส่นะ ตอนนี้เหมือนน้ำมันโดนลุมนะทุกคน วันนี้ถ้าเธอมาเสาร์อาทิตย์เธอโดนลุมตลอดเลยนะคะ เธอโดนลุม
ใจนะคะ
นางรำก็มีแต่คนสวยๆใส่นางรำกวนๆครับ ช่วงที่รอน้ำมนต์
มีชื่อด้วย
ก็มันไม่
สีสวยจังสวยจังเลยโอ้ใส่แล้วหล่อนะเนี่ยโอ้โห
ขอเพชรบูรณ์
พอดีเลย
พอดีเลย
ใจยิ้มไม่ได้ใส่พอดีอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง
อ้าวนี่ก็สวยอีก
อ้าวพี่โอมตัวหนึ่ง
ให้พี่โอมตัวหนึ่งโอ้ให้พี่โอม
พี่โอม
ด้วยนะคะ นี่ไงของพี่โอม
ไม่รู้พี่โอมหรือพ่อจะใส่ก็ไม่รู้แม่ดาวเรา คือ30ถ้าไม่รุ่นเลยใส่ตรงไหนได้ก็ใส่อย่างเดียวค่ะทุกคน
แขนยาว
บางทีเอาตอนนั้นโชว์นี่ตอนโชว์นี่เป็นอะไรบ้างลูก
เสื้อแขนยาวเยอะเลย
ฮะโอ้เยอะเลย อันนี้อย่างเท่เลยสีเท่มาก
มีลายมีสี
กับพี่อมด้วย
สีนี้เหมือนโอมใส่สวย
สีเทาน่าจะพี่อมน่าจะใส่ได้เพราะตัวมันใหญ่
แล้วคิดถึงพี่เขาหมดเลย โอ้ยอย่างเท่เลย
โอ้โห
อันนี้ใส่ที่ใส่ทักตัวเลยสิใส่ทักตัวสิเอาแขนสุดเข้าไปเลยลูก
โอ้โห
ตัวนี้เท่เลยเฮ้ย พ่อดูหน่อยพ่อเอ้ย พ่อมาดูลูก พญพล
พ่อก็บอกมาเบิ่งลูกว่ะ
พญพล
ป้าของป้าไหมน่ะ
โอ้พญพลหูตึงแล้ว
ป้าน่าจะใส่ได้นะเสื้อนี้นะ
ได้หมดแล้วว่าตัวน้อย
นุ่มมาก
นุ่มมากใส่ป้าจะเยอะหรือเปล่า
ได้ของฝากเต็มกระเป๋าเลย
มองใหญ่มองใหญ่
เยอะมากเลยมองละ
มองเลยมอง
แล้วก็เสื้อแขนยาวแบบเดิมอีกตัวหนึ่ง
ไหนดูสิ
อันนี้มันจะเป็น อันนี้ไซส์กว่า
ขอดูหน่อย
ผิดทางผิดทางลูกเอาคอขึ้นนะลูก ใส่ผิดทางไม่ได้ลูกไม่ได้
เหมือนเดิมนั่นแหละ แค่มันจะไซส์กว่า
ตอนที่เขามา เอาถุงพอดีนะทุกคน ตอนใส่กับมันร้อนถุงค่ะทุกคน
เลย
ถุงใหญ่ไม่ถุงใหญ่นะคะ นี่อีก600อีก
ไม่พอ
พับก่อนพับก่อน พับยังไงอะคราวนี้โอ้ยเป็นจะแบบ มันพองลมไง มันพองลมมันไม่ปีให้ลูก โอ้
สะบัดด้วยต้องสะบัดอารมณ์เข้า ของมาลูกช่วยกัน
คนจะแบบว่าบีบมันก็ลมมันก็สู้ขึ้นมันก็สู้ขึ้น เพื่อกินลม ขอบคุณที่อยากใจดีนะคะคุณแม่เลย
นะครับคุณแม่เชิญครับ
คุณแม่นะคะ
เชิญเลยครับ
ลุงพล
คนมามานะบอกเอาไว้น้ำกัน
เดินไปหาเพื่อนก็ได้ เดินไปพูดก็ได้ เดินไปพูดก็ได้
ใส่เสื้อแขนยาวเอาไปก่อน
มันมาแล้ว
เออ
อ๋อค่ะ
เอาไว้ไหนล่ะ
เอาในรถครับในรถเลย
อะไรนี่
ถ่ายรูปกันเยอะค่ะ
ไม่ได้ถ่ายมาเลยถ่ายมาเปลี่ยนมา
ค่ะ
ผมถ่ายให้ไหม
ไม่ลูกไผ่ไม่ได้ลูกไผ่ลูกนางก่อน
แม่เลือกไปมา
มีแต่เรียนแต่ร้านก่อน
ครับลูกครับลูก
คนก็ได้อันผสม
ครับ
กับอันมัวกับลูกเท่าอยู่ทั้งคุณ
ครับ
โอ้ยข่อยมายังไงบ่ พอดีเลยเด้อ
ฝากความสู่ปริจิตรนาคราชนาลุงพลเป็นมา
มาสองเดือนแล้ว ได้อัน จากอันเงินคนเด้อบัดนี้
อันนั้นเดี๋ยวจะมอบให้ทางคุณลุงเป็นผู้แจกให้
เออให้คุณ เด้อค่ะเด้อ โอกาสล่าเด้อค่ะเด้อมีโอกาสสิมาใหม่อีกทุกคนค่ะ โอกาสมันเช่นเดียวกัน
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะแม่ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวสิมาอีกค่ะมีโอกาสค่ะ
ครับ
มาจากออสเตรเลียเนาะ
จ้าออสเตรเลียค่ะ ออสเตรเลีย30 ปี ก็อยู่พุ่นกับสองอยู่พี่กับสองแล้วพุ่นกับ ไปพุ่นแน่ไปพี่แน่ลูกเต็มบ้านร้านเต็มเมือง
ครับผม
ไปก็ได้
ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะเจริญรุ่งเรืองโดยตลอดไปนะครับ
ก็โอเคมาก ด้วยศรัทธาค่ะแบบ ศรัทธามากๆเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่มีจริง เพราะว่าเขาไปอยู่พุ่น สิเว้าประสบการณ์เนาะอันบ่แม่นเฮาสิอันนี้เฮาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังอันเพิ่นเฮ็ดรูปให้เห็นน่ะนะ ข่อยเดินจงกรมเฮ็ดรูปใส่กระจกข่อย โคลำพร้าว บัดนี้ตั้งแต่ข้าหันข่อยก็เจริญรุ่งเรืองมาลูกหลานข่อยก็อยู่เย็นเป็นสุขทุกคน ข่อยก็นับถือเนาะเพิ่นก็เพิ่นไปหาเฮาอยู่พุ่นแต่ว่าบ่แม่นเป็นต้นเป็นโตเป็นรูปเห็นเป็นรูป ตั้ง3 อาทิตย์ก็บ่เห็น อยู่ในกระจกอันเพื่อนเฮานะ ข่อยก็ว่าว้ายข่อยแต่งขันหาถ่ายรูปบ่ติด
หลายปีแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่เริ่มเข้าไปค่ะ บัดนี้เฮาก็นับถือเพิ่นมา เพราะว่าเฮานับถือเต็มที่นะ แบบ FC จังซี่ก็เบิ่งทุกคนเพราะว่าข้อยก็กดบ่เป็นข้อยก็เบิ่งขันรายการ
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เช่นเดียวกันค่ะจ้ากันนะคะ ขออนุญาตเดินทางกลับเลย ขออนุญาตเดินทางกลับด้วยค่ะ
ก็เห็น
อยู่เขากรุงเทพคือกับเมื่อเลย
ลอยบนกระจก
ระหว่าง
มา10
ไทย
ตะลวน
พอท่านกระจกเลยมาแบบเป็นอะไร
ได้หัวมาบุญวันเก่าเนาะมาก่อน